ปี
ฮะ
ปียังบ่ส่งสุดแต่ปีจะใส่ให้แม่พอ
เอ้า คุณมีไม่ส่งเหรอ โบฮีเมียนอะ
อะไรชุดพี่
ชุดใครชุดปี
ส่งแล้ว แม่หันแล้วแต่แม่มาหันมาของปีชุดจะได้อีกอะ
ของเปิ้ลพี่พี่พออย่างไม่ต้องไปสนใจ บ่ดอก
ให้หัน
บ่หันยังไม่ต้องหันเดี๋ยวก็หันมันงั้น
อันแบบนั้นปีก็บ่ต้องหันแม่แม่เปลี่ยนแล้วสุดนั้นนั่นแม่เจียวเลย
แด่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  แล้วแต่เด้อถ้าใส่ผ้าเมืองเป็นคุณนายวรนาถมาคนเดียวก็เด่นคนเดียวในงานน่ะ
เอาเอาเป็นว่าใส่สไตล์สบายสบายบ่ต้องแคร์สายตาไผมันก็ลูกเอาแบบ
แม่น
อินเดียอินเดียแดงอินเดียดำมันได้มันก็
เออเอออย่างอันเลยโบฮีเมียนสมัยยุค สาวๆเลยจะอันเลยเกี่ยวพวกไหนเตียวยินเตียวยินขาไม้แอลสูงอย่างจะอันน่ะ
เออ
มันเออยุคจะอันเลยก็
แม่แม่เอาแม่เอากระโปรงกระโปรงกระโปรงลุ่มล่ามแล้วก็ใส่เกียร์บูท
อ่าในบอกว่าจะมาบอก ในว่าจะมาบอก
เร็ว
<laughs> โอเคโอเคถือว่าไม่ได้ยิน โอเคโอเค อันอีเดอร์อันบูละเดี๋ยวจะรุดมานัก
ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้ากันตกได้เลยไป
แม่มันจะบอกถ้าลูกมาส่งมาแม่ก็มันจะบอก
เออ
แม่มันจะใส่จานใส่กระโปรง
กระเกือกกระเกือกบูธ กระโปรงผ้าพิ้วๆเลยนะ
จุไงขนาด